โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนกลับมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Pixelmon-Ram นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าบุ๋มอ่านถูกหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนนั่นเองนะก็ตอนแรกเราเกิดมาใช่ไหมแล้วก็จะมีโปเกมอนให้เลือกบุ๋มเลือกเป็นบันนี่อะไรสักอย่าง <laughs> เข็มทิศอยู่ตรงไหนอะ อันนี้บุ๋มไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราสามารถทับไกด์ได้นะ จี ยู ไอ อ่ะ มันก็จะมีแท็บเมนูตรงนี้ขึ้นมาให้นะคะ ได้แก่พวกวาร์ปต่างๆ มีลิงก์ Facebook เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ทุกคนอยู่ในนี้หมดเลยนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาทัวร์หน้า spawn กันก่อนนะคะ ขั้นแรกมา ฝั่งนี้มีกิจกรรมลีกนะคะ แข่งวันเสาร์ อ๋อ ถ้าอยากรู้กิจกรรมต่างๆเซิร์ฟเวอร์มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มาดูกันได้ แล้วฝั่งนี้จะมีเหมือนเป็นที่ enchant นะคะ มีหนังสือให้แลกด้วยนะ เอา coin มาแลก แล้วก็มา enchant ตรงนี้ อือฮึ แล้วข้างล่างตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคนนั่นก็คือเป็นอาหารกับอุปกรณ์ฟรี นี่ เอามาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มเอาอุปกรณ์ฟรีสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยตอนนี้โอเค ตอนนี้บุ๋มก็ได้เข็มทิศมาแล้วนะคะ ก็จะเข้าไกด์ได้ง่ายขึ้นโดยการไม่ต้องพิมพ์มันเองนะ ซึ่งเราก็ไปรับได้ที่ของฟรีเมื่อสักครู่ เดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนนะคะ รองเท้า นี่ เป็นไง เป็นชุดเพชรด้วยนะ แล้วก็มีดาบเพชรให้ด้วย นี่ขนาดของฟรีนะคะทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอาหาร ซึ่งเราก็จะกดที่หัว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นคุกกี้แล้วอันข้างๆกันก็จะเป็นขนมปังนะคะ แต่ว่าไก่มันรับไม่ได้ทุกคนดู โอเค วิ่งต่อมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นท็อปเติมเงินนั่นเองนะ เดี๋ยวดู โอ้โห ตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ แล้วที่สำคัญบุ๋มชอบ texture pack ของเซิร์ฟนี้มากๆเลยนะคะ ดู ดวงอาทิตย์อะดูสิ น่ารักมาก โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวิ่งมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มีอะไรไหม ฝั่งนี้มีกฎของเซิร์ฟนะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้จะมีกิจกรรมเซิร์ฟนี้มีทุกวัน โอ้ เมื่อกี้เป็นเหมือนโปรลีกใช่ไหม แต่ตรงนี้เป็นกิจกรรมที่เขาจัดทุกวันนะคะ ก็จะมีวันนี้เป็นวันไหน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นตีบอสปกติค่ะ ซึ่งแต่ละวันมันก็จะมีบอกไว้นะคะ อย่างเช่นตีบอสปกติ สิบเก้านาฬิกา วันศุกร์ตีบอสโลก สิบเก้านาฬิกา อะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งต่อไปฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า อื้อหือ การมีรองเท้าก็ดีขึ้นนะเนี่ย <laughs> ทำไมเราวิ่งได้เร็วขึ้น ตรงนี้คือโปรโมชั่นเหรอทุกคน อันนี้มันสิ้นสุดวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด โอเค เดือนมีนาคมนะคะ เติมเงินครบ สามร้อย บาทได้ตัวนี้ อันนี้คืออะไรบุ๋มไม่รู้นะ เหมือนจะเลือกได้อะเลือก shiny หนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ครบ ห้าร้อย ตัวนี้ครบ หนึ่งพัน เลือกได้หนึ่งตัวค่ะ สองตัวนี้ โอ้โห แล้วอันนี้ครบเท่าไหร่ สองพัน สามพัน แล้วก็ฝั่งนี้เป็น สี่พัน ตัวนี้ก็คือครบ ห้าพัน นะคะ โอ้ my god ตัวใหญ่มากอ่ะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเขามีโปรโมชั่นเติมเงินคูณสอง สมมติว่าเราเติมไป หนึ่งพัน แล้วก็จะได้ point สองพัน point นะคะ ก็นั่นแหละเป็นกิจกรรมดีๆที่มีอยู่ตลอดนะคะ ต่อไปไปตรงไหนดี ตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย ลานประมูลค่ะ ก็เรา <laughs> เหมือนเอามาแบบประมูลโปเกมอนอะไรอย่างงี้กันปะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย ก็กลับกันดีกว่า ต่อไปฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของอะไรสักอย่างเดี๋ยวขอวิ่งเข้าไปดูก่อน เป็น shop อันนี้มี shop ฟอสซิลด้วย อืม แล้วก็จะมีเครื่องละลายฟอสซิลหรืออะไรสักอย่างนะคะ บุ๋มก็ไม่แน่ใจ โอ้ว้าว โอเค ก็มีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งต่อมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ shop เหมือนกันค่ะ สัญลักษณ์ coin นะคะ ทุกคน เป็น coin แบบว่ามีมากที่สุดก็คือเหรียญเขียวคือ ห้าพัน coin เหรียญสีฟ้าคือ หนึ่งพัน coin แล้วตรงนี้แลกเปลี่ยน coin ก็ต้องใช้เหรียญ เหรียญไม้มาแลกเป็นเหรียญหิน เหรียญหินไปแลกเป็นเหรียญบรอนซ์ แล้วก็เอามาแลกเป็นเหรียญเหล็ก โอเค แล้วไปกันต่อที่ฝั่งนี้นะคะ เป็น shop ต่างๆ ดูซิ อันนี้เป็นฟอสซิล อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ อืม แล้วก็ตรงนี้มันเป็นพวก ที เอ็ม อ่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เลขขึ้นมา กดกระโดดขึ้นชั้นสอง ปึ๊บ อุ๊ย โอ้โห โอเค <laughs> อ่า มีต่อค่ะทุกคน อุ๊ย ตรงนี้เป็น อี วี เอส อะไรสักอย่างนะ แล้วก็เป็นไอเทมโปเกมอน อืม เยี่ยม มีเยอะเลยค่ะทุกคน ตรง shop นี้นะ ใครที่แบบมีตังค์ในเซิร์ฟไปเยอะหน่อยก็มาซื้อได้นะคะ <laughs> มาลงมา โอ้โห บุ๋มนี่ชอบลงทางแล้วจริงๆเลย ฝั่งนี้นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ sell ค่ะ เราสามารถมาขายของต่างๆได้นี่ไงเห็นไหม stone coin อุ้ย เราสามารถหาตังค์แล้วก็เอาไปแลก coin ตรงนู้นได้ค่ะทุกคน หรือว่าไปแลกของได้นั่นเองนะ นี่ก็ trader พวกปลาพวกอะไร farmer เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> โอ้โห เยอะมากๆ ก็คือแบบเราไม่ต้องกลัวจนเลยทีเดียวถ้าหากเราขยันนะนะ อือฮึ เดี๋ยว ไปต่อกันที่ตรงไหนดี เมื่อกี้บุ๋มเหมือนวิ่งมารอบๆเซิร์ฟเลยอะ <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้ตัวเองมาจากทางไหนบ้างแล้ว ก็รู้แต่ว่าบุ๋มมาจากทางนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วน่าจะไปฝั่งนู้นมาเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น พี วี พี โปเกมอนนะคะ เป็นลานสำหรับ พี วี พี นั่นเอง แล้วตรงนี้มีแลกของบอสนะคะ โอเค บอสต่างๆ มาแลกของตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถ พี วี พี กับเพื่อนตรงนี้ได้นะคะ พี วี พี โปเกมอนนั่นเองเนาะ แล้วเหมือนข้างบนตรงนั้นจะมีอะไรให้เราเห็นอีกแล้ว ลองขึ้นไปดูก่อนแป๊บนึงนะ ปุ๊บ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 นี่ ตรงนี้เป็นเหมือนที่กรรมการยืนชมอ่ะ <laughs> หรือว่าเราสามารถขึ้น battle ตรงนี้ได้เลย ได้ไหมได้นะ อยู่ข้างล่างก็ได้ อยู่ข้างบนก็ได้นะคะ ก็เท่ไปอีกแบบเนี่ย มาเราไปกันที่ trade กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ใน trade ก็จะมีที่เรียกเปลี่ยนโปเกมอนนะคะ อือฮึ แล้วก็เครื่องเก็บโปเกมอน อ่า แล้วก็มีที่ heal โปเกมอนนั่นเอง ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนของตรงนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเรากดเข็มทิศเพื่อดูดีกว่า บุ๋มไป อ๋อ วันนี้มันจะเป็นพวก biome ต่างๆนะคะ เป็นโลก เป็น world นั่นเองเนาะ แล้วก็จะมี zone world โลกหาของสร้างบ้านนะคะ อันนี้เป็นหน้า spawn เฉยๆ แล้วก็จะมี อี วี เอส โปเกมอน มีสถานที่เก็บเวล อันนี้คืออะไรบุ๋มอยากรู้ อ๋อ <laughs> แค่ขับ แค่กลับหน้าแรกเฉยๆ อุ้ยแต่ว่าเหมือนเรายังวิ่งไม่จบเลยในหน้า spawn เนี่ยก่อนจะไป trade ไปมาแล้วเหลือฝั่งเนี้ยไอตัวฟ้าๆทุกคน เดี๋ยวขอวิ่งไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ มีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมนะ มันคือจิมนะคะทุกคน เกือบลืมไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ห้ามโปเกมอนซ้ำ ผู้เข้าสมัครแล้วขึ้นไปข้างบนสิคะ โอเค อันนี้บุ๋มไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนใครรู้ก็ลองมากันดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีบุ๋มก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดของเซิร์ฟมากสักเท่าไหร่ เข้าไม่ได้ทุกคน มันต้องสมัครก่อนเหรอ ถึงจะเข้าได้ <laughs> อันนี้ไม่รู้ แล้วฝั่งนี้มีบ้านหลังนึง อ่า มี shop ยาปลาค่ะทุกคน ก็เป็นขวดจะมาปลาได้ใช่ปะใช้ใช้ iron coin ในการซื้อนะ เดี๋ยวต่อไปค่ะทุกคน เราไปกันที่ free zone นะคะทุกคนว้า อันนี้จริงจังปะเนี่ย โลกหาของสร้างบ้าน oh my god แล้วประเด็นก็คือทำไมตรงนี้เป็นเหมือนเมืองเลยอะหรือว่าเขาพากันสร้างจนมันแบบขนาดนี้แล้วอะทุกคน โอ้โห my god มีฟาร์ม มี shop เป็นหมู่บ้านของผู้เล่นใช่ไหมเขาทำกันแบบสวยงามอะเหมือนเป็นโซนสำหรับให้ผู้เล่นทำร้านขายของกันเองอะไรอย่างนี้นะ เราอยากไปหาที่สร้างบ้านสักที่หนึ่งทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหม
A few moments later.
เราเอาตรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคนนี่ มันก็พอดูได้อยู่ เดี๋ยวตัดต้นไม้ออกก็น่าจะดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเอากล่องไว้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่ตรงนี้จะสร้างบ้านนะ ปึ๊บ เดี๋ยวทับ set home ไว้ค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เราก็จะสามารถ warp มาที่ตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปบุ๋มพาทุกคนไปทัวร์ให้มันหมดก่อนแล้วกันนะ ไปเป็น home zone ค่ะว้าวโอ้โห ทำไม home zone เขาสร้างกันแบบเวอร์วังกันจังเลยอ่ะ พูดเป็นเล่น อ่ะ ตรงนี้เราสามารถจับจองได้ไหม มันต้องทำยังไงก่อนนี้บุ๋มไม่รู้นะหรือว่ามันสร้างได้เลย ยังไม่ได้อ่ะ เหมือนเราต้องไปซื้อหรือไปอะไรก่อนนะคะทุกคน โอ้โห ขนาดนั้นเลยทุกคน <laughs> ขนาดนั้นแหละ นี่ก็เป็น home zone นะคะ ซึ่งบุ๋มไม่รู้อย่างวิธีซื้อมันต้องซื้อยังไงทุกคน ใครรู้วิธีซื้อก็บอกบุ๋มด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอไปที่ที่เก็บเวลนะคะทุกคนใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่แหละ โอ้โหดู ไฟค่ะ มา เลเวลห้าแล้วก็เลเวลห้าเหมือนกัน โอ้โห สู้ไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย อือแค่นี้ก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน โอเค มา ไปต่อกันหน่อยดีกว่า ก็เป็น home zone ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะคะ เนี่ยบุ๋มไม่รู้มันซื้อยังไงอ่ะ สถานที่พวกเนี้ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะคะ ก็นั่นแหละ <laughs> ปกติบุ๋มเป็นคนไม่สร้างบ้านใน home zone ไง ชอบไปสร้างบ้านในพวกเอ่อโลกสร้างบ้านมากกว่านะคะ ต่อไปจะเป็น teleport event เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ มันจะ ตอนนี้คือไม่สามารถทำกิจกรรมได้ก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะบุ๋มก็มาไวเกินไป <laughs> ตอนนี้บุ๋มกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาทำบ้านสักครู่หนึ่งแล้วกันมาดูกันว่าบ้านในเซิร์ฟนี้ของบุ๋มจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านของเรานะคะ นี่เลย ก็จะเป็นบ้านที่อะไรก็ไม่รู้ของบุ๋มนี่แหละ <laughs> สร้างมั่วๆนะ ต่อไปเดี๋ยวๆตอนนี้มันแปลกๆปิดได้ไหม อืมไม่น่าเลยทุกคนปิดไปก็ไม่ได้ดูดีขึ้น <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในตัวบ้านเลย ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเตียงนอนก็ยังไม่มีเลยเพราะว่ายังไม่หาขนแกะมาเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะสำหรับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนนะคะ สนุกสนุกก็ลองมาเล่นกันที่เซิร์ฟนี้กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวู้